บทที่ 33 เหตุการณ์พลิกผัน ตื้อตื้อเอสยังเล่นเว่ยป๋ออีกเหรอ เมื่อเห็นข้อความจี้เหวยที่นอนอยู่บนเตียงก็ตกใจจนตัวสั่น โทรศัพท์เลยหล่นใส่หน้าตัวเองเต็มๆ พักใหญ่เขาก็เก็บโทรศัพท์ขึ้นมาพลางนวดหน้าแล้วพิมพ์ตอบ เหวยเหวยโตวอไหนนายรู้ได้ยังไง เอสรูปภาพ จี้เหวยคลิกเปิดดูพบว่าอีกฝ่ายส่งภาพหน้าจอหลักเว่ยป๋อของเขามา เนื้อหาคือ เว่ยป๋อที่ AVG_Unique กดไลค์เมื่อ 5 นาทีที่แล้ว @ซอบตลอดไป เครื่องหมายสี่เหลี่ยมซอบบูลลี่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมวูฟจับมือกับแคทฟิชทีวีนี่มันเหมือนวิชาฝ่ามือมังกร 18 ท่าพวกคุณนี่น่าเงินกันจริงๆไม่เหลือศักดิ์ศรีแล้วมาปั่นใจนักกีฬาตอนแข่งถ้าซอบบูลลี่คนในทีมได้จริงมิลี่ที่อารมณ์ร้อนขนาดนั้นจะทนเหรอ ต้าสู้จะหัวเราะร่าได้ทุกวันเหรอฮอสจะยอมอยู่ต่อในทีมเพื่อเป็นโค้ชเหรอใครที่เชื่อก็เกินเยียวยาแล้วให้ตายสิจี้เหวยตกใจจนโยนโทรศัพท์ทิ้งลืมเปลี่ยนไปใช้บัญชีรองตอนเล่นเว่ยป๋อไปได้ยังไง เขากำลังคิดจะกดยกเลิกไลฟ์แบบด่วนๆแต่ก็มีคอมเมนต์ใหม่เด้งขึ้นมาข้างล่างโพสต์นั้น @ซอบตลอดไปตอบกลับ @AVG Unique ที่แสดงความคิดเห็นเทพหลิวนายก็คิดแบบนี้ใช่ไหม ขอโทษนะที่ลืมนายเข้าไปด้วยเดี๋ยวฉันจะแก้ไขโพสต์ใหม่ แล้วเขาก็เห็นกับตาว่าโพสต์นั้นถูกเพิ่มประโยคต่อท้ายถ้าสอบบูลลี่คนในทีมได้จริงยูนิคจะมากดไลค์ให้ฉันเหรอ จี้เหวยเขากำลังจะเปลี่ยนไปตอบในวีแชทโทรศัพท์ก็ดังขึ้นหน้าจอแสดงว่าเอสโทรมา จี้เหวยกังวลแต่ก็แอบหวังเล็กๆในใจว่าอินซือเจยียอโทรมาดึกขนาดนี้จะโทรมาเตือนให้เขารีบไปนอนเหรอ หรือจะมาบอกราตรีสวัสดิ์หรือจะมาให้คำปรึกษาด้านจิตวิทยาการแข่งขัน โทรศัพท์เชื่อมต่อแล้วมีเสียงหายใจที่สม่ำเสมอดังมาจากอีกฝั่งพร้อมกับเสียงเคาะหน้าจออินซือเจยียอพูดด้วยน้ำเสียงสบายๆไหนไหนนายก็ยังไม่นอนฉันจะทบทวนความผิดพลาดในเกมทาเอโกะให้นายฟังหน่อยอินซือเจยียอบอกตอนนี้โค้ชกำลังประชุมกับทีมงานอยู่คงลืมเรื่องนี้ไปแล้วฉันส่งวิดีโอให้นายทางวีแชทแล้วนะ จี้เหวยเห็นเขาเงียบไปนานอีกฝ่ายก็ถามเป็นอะไรไป ไม่มีอะไรครับจี้เหวยคลิกเข้าไปในลิงก์แล้วพูดผมเปิดดูแล้ว มันเป็นแค่ปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวแต่อินซือเจยียอใช้เวลาพูดกับเขาทั้งชั่วโมงและยังเปิดวิดีโอไลฟ์สดเก่าๆของเขาให้ดูด้วยจี้เหวยถึงได้รู้ว่าความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำๆหลายครั้ง ผมจะลงไปลองเดี๋ยวนี้เลยฟังคำแนะนำของอินซือเจยียอจบจี้เหวยก็อดใจไม่ไหวพลิกตัวลงจากเตียงไปที่ห้องซ้อมเปิดคอมพิวเตอร์ น้ำเสียงของอีกฝ่ายฟังดูพอใจซ้อมสักพักก็พออย่าให้เกินตี 2นะถึงแม้การแข่งพรุ่งนี้จะเริ่มตอนเย็นแต่เราต้องไปอัดบทสัมภาษณ์ช่วงบ่ายอย่าลืมล่ะ พูดจบดูเหมือนจะนึกอะไรขึ้นมาได้เขาก็เสริมอีกประโยค ราตรีสวัสดิ์ตี 2จี้เหวยที่ในที่สุดก็จับจังหวะการเล่นได้ก็ออกจากเกมตรงเวลา พอไปล้างหน้าเขาก็พบว่าบริเวณหลังหูไปจนถึงลำคอยังคงเป็นสีแดงอยู่ ไม่เข้าใจเลยว่าแค่บอกราตรีสวัสดิ์จะต้องเขินอายอะไรขนาดนี้จี้เหวยแค่นหัวเราะตัวเองในกระจก ผลักประตูออกไปไฟในห้องซ้อมที่เขาเพิ่งปิดไปก็สว่างขึ้นอีกครั้งทันที แบนถือแก้วน้ำยืนอยู่ที่ประตูห้องอาหาร ยูนิคนายยังไม่นอนอีกเหรอ จี้เหวยปัดหยดน้ำบนใบหน้าออกแล้วขยับนิ้วครับเพิ่งซ้อมเสร็จ แบนวางแก้วน้ำไว้ข้างๆสายตาดูเป็นห่วงซ้อมดึกขนาดนี้นายกังวลมากเหรอ พวกคนในเน็ตก็เป็นแบบนี้แหละชนะก็เชียร์แพ้ก็ด่าเมื่อวานยังมีคนชมพวกนายเยอะแยะเลย วันนี้จี้เหวยเล่นเกมทาเอโกะได้ไม่ดีคนในเน็ตหลายคนก็เอาเรื่องนี้มาพูดซึ่งรวมถึงแฟนคลับของวูฟที่เข้ามาปะปนอยู่ด้วย นายอย่าไปสนใจพวกเขาเลยนะฉันใช้แอร์คอเขารองช่วยนายด่ากลับไปแล้วพรุ่งนี้แข่งพวกเราทุกคนจะไปดูที่สนามเจอรี่ยังทำป้ายเชียร์ให้นายด้วยถ้าเจอพวกคนวันนี้อีกพวกเราจะช่วยนายจัดการเองแบนกำหมัดชกอากาศ จี้เหวยหัวเราะออกมาอย่าเลยครับเดี๋ยวจะโดนแบนก่อนได้ลงแข่ง พูดจบเขาก็หันไปมองตาของแบนอย่างจริงจังแล้วกล่าวอย่างจริงใจขอบคุณพวกนายมากนะ เพราะคนเหล่านี้เขาจึงไม่ค่อยนึกถึงเรื่องราวในอดีตอีกแล้วช่วงเวลาที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนอย่างเจ็บปวดดูเหมือนจะค่อยๆห่างไกลออกไปจากเขา เมื่อกลับถึงห้องจี้เหวยก็เห็นโพสต์ล่าสุดของสโมสร AVG บนเว่ยป๋อซึ่งเป็นแถลงการณ์ที่สอวี่เสาชิวทำงานล่วงเวลาทั้งคืนเพื่อรีบออก แอดสโมสร AVG แถลงการอย่างเคร่งครัดเกี่ยวกับคำกล่าวอ้างอันเป็นเท็จเมื่อเร็วๆนี้สตรีมเมอร์บางคนได้เผยแพร่คำกล่าวอ้างอันเป็นเท็จอย่างร้ายแรงเกี่ยวกับนักกีฬาของสโมสรเรา เช่น การบูลลี่ และการกดดันเพื่อนร่วมทีม บนพื้นที่สาธารณะซึ่งถือเป็นการหมิ่นประมาททางสโมสรขอประณามอย่างรุนแรง เรายึดมั่นในบรรยากาศของทีมที่สามัคคีและให้ความเคารพเสมอ และยืนหยัดที่จะปกป้องสิทธิและผลประโยชน์ที่ชอบธรรมของนักกีฬาอย่างเด็ดขาดคำกล่าวอ้างที่เกี่ยวข้องได้สร้างผลกระทบที่เลวร้ายต่อชื่อเสียงของสโมสรและนักกีฬา เราขอให้ยุติการเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จโดยทันที และเราขอสงวนสิทธิ์ในการดำเนินคดีตามกฎหมาย นอกจากนี้เกี่ยวกับบัญชี PUBG Asia Server อันดับ 1 ID WEI ที่เป็นประเด็นทางสโมสรได้ตรวจสอบแล้วเจ้าของบัญชีนี้เคยยื่นประวัติฝึกซ้อมเยาวชนกับสโมสรเมื่อ 3 ปีที่แล้ว แม้ว่าข้อมูลบางส่วนจะขาดหายไป แต่บัญชีโซเชียลมีเดียและภูมิลำเนาของเจ้าของบัญชีนี้ไม่ตรงกับสตรีมเมอร์บางรายทางสโมสรมีเหตุผลที่สมควรสงสัยว่าเจ้าของบัญชีมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงเวลาดังกล่าว เราจะสืบสวนเรื่องนี้ให้ถึงที่สุด จึงเรียนมาเพื่อทราบ จี้เหวยดูจบก็ประหลาดใจมากยังทำแบบนี้ได้อีกเหรอ เขาเกือบลืมไปแล้วว่าตอนนั้นในแบบฟอร์มที่ส่งไปมีกรอกภูมิลำเนาแอร์และแอร์คอเขาคิวไว้ด้วย เขานึกว่าคนของ AVG บล็อกเขาไปนานแล้วซะอีก ถึงแม้จะไม่ได้คาดหวังว่าจะสามารถกู้คืนบัญชีได้ แต่ทัศนคติที่สโมสรยืนกรานที่จะสืบสวนเรื่องนี้ก็ทำให้เขารู้สึกสบายใจขึ้นเล็กน้อย บัญชีทางการของสโมสรยังรีโพสต์หนังสือมอบอำนาจทนายความด้วยสอวี่เสาชิวหายตัวไปตั้งแต่กลับมาจากสนามแข่งทำงานไม่หยุดหย่อนในที่สุดก็จัดการทุกอย่างเรียบร้อยก่อนรอบชิงชนะเลิศพยายามอย่างเต็มที่เพื่อเป็นกำลังสนับสนุนที่แข็งแกร่งให้กับผู้เล่น และสิ่งที่จี้เหวยและคนอื่นๆต้องทำก็คือการคว้าชัยชนะในรอบชิงชนะเลิศให้ได้ บ่ายโมงตอนที่ขึ้นรถเพื่อเดินทางไปจี้เหวยยังคงถือโรตีไส้หมูที่กินไม่หมดเหลืออยู่ครึ่งชิ้น เขามึนๆงงๆถามไม่ใช่ว่าแข่งเริ่มตอนเย็นเหรอครับ ทำไมต้องมาเร็วขนาดนี้เมื่อคืนอินซือเจยอบอกว่าจะเร็วหน่อยแต่เขาไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ สอวี่เสาชิวรอบชิงต้องแต่งหน้าด้วยนะต้องสัมภาษณ์และอัดบทพูดก่อนเกมอีกไม่มาเร็วหน่อยได้ไงล่ะ อ๋อจี้เหวยเข้าใจแล้วก้มหน้ากัดโรตีในมือเคี้ยวหยับๆมีมือหนึ่งยื่นมาตรงหน้าเขาข้อนิ้วชัดเจนนิ้วเรียวยาวถือกล่องนมกล่องหนึ่ง กินคู่กัน ครับจี้เหวยไม่สนใจสายตาที่ตกใจของต้าสู้ที่นั่งอยู่เบาะหน้าแล้วรับนมจากมือของอินซือเจยอมาอย่างเป็นธรรมชาติ ต้าสู้เบิกตากว้างพี่ที่ให้นมคนอื่นเป็นด้วยเหรอของผมล่ะอินซือเจยอหยิบน้ำดื่มเย็นขวดหนึ่งจากตู้เย็นในรถแล้วโยนให้เขา ต้าสู้นี่ลี่ที่นั่งอยู่ข้างหน้ากำลังเล่นเกมสลับเพชรถามขึ้นมาว่าที่ชิวทีมสองจะมาดูด้วยใช่ไหม ใช่เจอรี่ขอตั๋วไปแล้วเหล่าหมาจะมาพร้อมกับพวกเขาสอวี่เสาชิวนึกอะไรขึ้นมาได้ก็หันมาบอกจี้เหวย ยูนิคเมื่อวานแข่งนายมีข้อผิดพลาดอยู่นิดหน่อยฉันลืมทบทวนกับนายเดี๋ยวไปถึงห้องพักฉันจะบอกนายหน่อยนะ จี้เหวยเอาของที่อยู่ในมือทั้งหมดใส่ปากกลืนลงไปแล้วถึงพูด ไม่ต้องแล้วครับโค้ชหัวหน้าทีมบอกผมเมื่อวานแล้วครับผมจะไม่พลาดอีกแล้ว ต้าสู้ก็มองอินซือเจยอด้วยสายตาประหลาดอีกครั้ง ที่พูดตอนไหนเมื่อคืนตอนซ้อมไม่เห็นที่พูดเลยนะอินซือเจยอพูดตอนเลิกซ้อมแล้วตอนเลิกซ้อมเขาก็กลับไปที่ฐานทีมสองแล้วที่พูดได้ไง ต้าสู้ซักไซไม่หยุดอินซือเจยอชำเลืองมองเขาโทรศัพท์คุยกันไม่ได้เหรอ ต้าสู้ที่รู้จักอินซือเจยอตั้งแต่สมัยฝึกซ้อมเยาวชนพยายามนึกถึงช่วงเวลาในอาชีพของเขาพบว่าหัวหน้าทีมโทรหาเขา0 ครั้ง สอวี่เสาชิวแซวพวกนายสนิทกันตั้งแต่เมื่อไหร่ อินซือเจยอมองจี้เหวยที่อยู่ข้างๆพบว่าชายหนุ่มกำลังบิดนิ้วไปมาสายตาเลื่อนลอยแต่ก็พยายามทำตัวนิ่งๆเหมือนทำอะไรผิดแล้วถูกจับได้ในรถ ดูเหมือนจะไม่คิดจะตอบคำถามนี้เขายิ้มแล้วหันกลับไปหาสอวี่เสาชิวแล้วพูดติดตลกสนิทกันแล้วพี่ไม่พอใจเหรอ อยากให้กลับไปเป็นแบบอูฟพี่ถึงจะพอใจใช่ไหมสอวี่เสาชิวพอแล้วห้ามพูดอีก วันนี้อากาศค่อนข้างมืดครึ้มตอนเที่ยงไม่มีแสงแดดเลยข้างนอกมีฝนตกปรอยๆท้องฟ้าสีเทาขาวต่ำลงมาสนามแข่งปกคลุมไปด้วยไอน้ำที่สับสนวุ่นวายเหมือนภาพวาดหมึกที่ถูกน้ำซึม เพื่อหลีกเลี่ยงเหตุการณ์ซ้ำรอยเมื่อวานสอวี่เสาชิวขับรถไปที่ประตูหลังสนามแข่งเปิดประตูก่อนเป็นคนแรก ทางค่อนข้างลื่นพวกนายระวังด้วยนะต้าสู้และมี่ลี่ลงจากรถตามกันมาจี้เหวยและอินซือเจยอตามหลังพวกเขา วินาทีที่ประตูรถเปิดออกเม็ดฝนที่ละเอียดก็ตกลงบนใบหน้าของจี้เหวยอากาศที่หายใจเข้าไปก็ชื้นไปหมด ตอนที่ลงจากรถหางตาของเขาดูเหมือนเห็นอะไรบางอย่างที่เป็นสีเงินแอร์วบผ่านไปแต่พอหันไปกลับไม่เห็นอะไรเลย ตาฝาดไปเหรอ กลัวว่าฝนจะตกหนักขึ้นในตอนค่ำอินซือเจยอเลยอยู่ในรถเพื่อหยิบร่มสำรองสองคันเป็นคนสุดท้ายที่เปิดประตูรถ ในจังหวะที่ตัวเขายื่นออกมานอกรถเท้าข้างหนึ่งกำลังจะแตะพื้นถนน คลืนเสียงเครื่องยนต์คำรามดังมาจากด้านหลังเฉียงเฉียงทันที รถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเลี้ยวออกมาจากด้านหลังรถตู้คนขับสวมหน้ากากและหมวกกันน็อกมอเตอร์ไซค์ดวงตาที่โผล่ออกมาเต็มไปด้วยความมุ่งร้ายที่เปิดเผยอย่างไม่มีอะไรปิดบัง วินาทีต่อมารถคันนั้นก็ถูกคนขับโยนทิ้งไปเกิดเสียงเสียดสีที่บาดแก้วหูบนพื้นถนนร่างคนหนึ่งฉีกม่านฝนออกมาอย่างหยาบคายมือถือมีดพุ่งตรงไปหาอินซือเจยอ จี้เหวยที่เดินอยู่ข้างหน้าสัมผัสได้ถึงแรงมหาศาลที่ผลักเขาไปข้างหน้า เขาก้าวเซไปข้างหน้าสองก้าวในขณะที่ต้าสู้ที่กำลังจะเดินเข้าไปในสนามก็หันกลับมาตามเสียง ที่หลบเร็วเสียงตะโกนที่แหบพร่าของต้าสู้ทำให้หัวใจของจี้เหวยหยุดเต้นกระทันหัน เวลาเหมือนถูกแช่แข็งยืดออกไปด้านหลังมีเสียงวัตถุเสียดสีตามมาด้วยเสียงครางในลำคอของอินซือเจยอ ความเย็นเยือกแล่นขึ้นมาจากสันหลังจี้เหวยหันกลับไปเห็นอินซือเจยอใช้มือยันประตูรถด้านหลังไว้ก้มตัวลงหายใจหอบถี่แขนขวาถูกกรีดเป็นบาดแผลยาวมีเลือดไหลออกมา ชายคนนั้นสวมชุดขี่มอเตอร์ไซค์สีดำสวมหมวกกันน็อกสีเงินทำร้ายอินซือเจยอเสร็จก็ไม่ลังเลแม้แต่น้อยสวมหมวกกันน็อกให้เข้าที่ยกมอเตอร์ไซค์ที่ล้มอยู่ขึ้นมาแล้วสตาร์ทเครื่องยนต์ขับหนีไปอย่างรวดเร็ว เลือดในตัวของจี้เหวยหยุดไหลร่างกายแข็งทื่ออยู่กับที่ ท่ามกลางม่านฝนเขาเห็นอินซือเจยอยันประตูรถค่อยๆยืนตัวตรงเลือดที่ไหลลงมาจากแขนขวาผสมกับน้ำฝนเขาใช้มือปิดบาดแผลไว้แต่เลือดก็ยังคงไหลซึมออกมาตามร่องนิ้ว บาดตาจี้เหวยจนเจ็บปวดไปหมดบทที่ 34 มอบหมายตำแหน่งผู้บัญชาการในรอบชิงชนะเลิศ สวี่เสาชิวที่เข้าไปในห้องพักแล้วเกือบทำโทรศัพท์หลุดมือเมื่อได้ยินข่าวเขารีบผลักประตูออกมาทันที ขอทางหน่อยทุกคนขอทางหน่อย ที่เกิดเหตุมีกลุ่มคนรายล้อมอินซือเจยออยู่แล้วต้าสู้รีบโทรแจ้งตำรวจและเรียกรถพยาบาลมี่ลี่เรียกเจ้าหน้าที่หลายคนมาช่วยทุกคนกำลังวุ่นวายหาของมาห้ามเลือด บาดแผลโดนมีดแบบนี้ต้องฆ่าเชื้อยังไงใช้เบตาดีนได้ไหมต้องไปโรงพยาบาลฉีดวัคซีนบาดทะยักไหม แล้วการแข่งในอีกสักครู่ เสียงคนดังอื้ออึงปนกับเสียงรถจี้เหวยยืนอยู่ข้างอินซือเจยอดวงตาแดงก่ำกลืนเสียงสะอื้นที่อัดอั้นไว้ในลำคอเขายกมือที่แข็งทื่อขึ้นมาแต่ไม่รู้จะแตะตรงไหนดีรีบจนหายใจติดขัดอยู่กับที่ ผมเห็นเขาเด็กหนุ่มกลั้นไว้ไม่ไหวน้ำตาเม็ดโตหยดลงมาผมเห็นเขาตอนลงจากรถ ถ้าผมพูดเร็วกว่านี้ ไม่มีท่าอินซือเจยอก้มลงมองเขาขยับนิ้วที่เปื้อนเลือดเบาๆพูดไปก็ไม่มีประโยชน์เขามุ่งเป้ามาที่ฉัน สวี่เสาชิวถือผ้าพันแผลม้วนหนึ่งวิ่งเข้ามาห้ามเลือดก่อน เขาใช้ผ้าพันแผลกดลงบนบาดแผลเลือดซึมออกมาเล็กน้อยบาดแผลเจ็บแสบเล็กน้อยและมีอาการคันอินซือเจยอขมวดคิ้วเล็กน้อย สวี่เสาชิวพยายามระงับความโกรธแล้วถามเห็นไหมว่าเป็นใคร อินซือเจยอครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งมองสวี่เสาชิวโดยไม่พูดอะไรสายตาซับซ้อนและเก็บซ่อนความรู้สึกไว้มีความรังเกียจเล็กน้อยปะปนอยู่ด้วย เห็นอัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ คนฉลาดอย่างสวี่เสาชิวเข้าใจทันทีที่ได้ยินคำตอบเขาใช้มือข้างหนึ่งกดผ้าพันแผลไว้ส่วนมืออีกข้างกำแน่นจนสั่นเล็กน้อย ต้าสู้เงยหน้าขึ้นอย่างตื่นตระหนกหมายความว่าไงคนนี้เรารู้จักเหรอ อินซือเจยอไม่ได้ตอบแต่ใช้กระดาษเช็ดเลือดที่มือให้สะอาดแล้วใช้นิ้วเคาะเบาๆที่แก้มของจี้เหวย เด็กหนุ่มร้องไห้จนหางตาและปลายจมูกแดงก่ำน้ำตาใสๆทิ้งร่องรอยบนผิวขาวซีดแม้จะพยายามอดทนแต่ก็ยังมีเสียงสะอื้นหลุดออกมาเป็นห่วงๆไม่ร้องนะฉันหลบแล้วบาดแผลไม่ลึกไปโรงพยาบาลทำแผลก็หายแล้ว จี้เหวยก็รู้สึกว่าตัวเองเสียอาการไปหน่อยเอื้อมมือปาดน้ำตาหันหน้าหนีแล้วพูดเสียงสั่น เมื่อกี้คุณผลักผมออกไปถ้าคุณไม่ผลักผมคุณก็คงไม่บาดเจ็บแบบนี้ พูดจบก็ยิ่งอยากร้องไห้ก้มหน้าสะอื้นเบาๆน้ำตาใหม่ก็เอ่อล้นอีกครั้งแต่เขารีบกระพริบตาซ่อนมันไว้ อย่าไปคิดถึงเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น อินซือเจยียวางมือลงแล้วไปจับข้อมือของจี้เหวยแขนของเด็กหนุ่มขาวซีดข้อมือเล็กจนมือเดียวก็กำได้มิด เมื่อปลอบจี้เหวยเสร็จเขาก็หันไปมองต้าสู้เพื่อตอบคำถามเมื่อครู่ คือวูฟบริเวณนั้นเงียบสงัดอีกครั้งเจ้าหน้าที่หลายคนที่รู้จักวูฟต่างหันมองกันด้วยความประหลาดใจและหยุดการกระทำในมือไปชั่วขณะ สวี่เสาชิวก้มหน้าไม่พูดใบหน้ามืดครึ้มที่จริงเมื่อได้ยินคำว่ามอเตอร์ไซค์เขาเริ่มสงสัยแล้วเพราะวูฟเพิ่งซื้อรถมอเตอร์ไซค์หรูเมื่อ2 ปีก่อน ตอนนั้นพนักงานที่ร้านไม่ยอมให้เขาจ่ายเงินเพราะเขายังไม่บรรลุนิติภาวะเป็นสวี่เสาชิวที่พาเขาไปรับรถมา สวี่เสาชิวมองเจ้าหน้าที่ที่อยู่ข้างๆแล้วถอนหายใจรบกวนพวกคุณอย่าเพิ่งบอกใครได้ไหมครับ ทางสโมสรจะจัดการเรื่องนี้เองตอนนี้ใกล้สัมภาษณ์แล้วให้ผู้เล่นแข่งให้จบก่อน เขาพูดไม่ออกอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนแข่งให้จบจะแข่งยังไง ใกล้ถึงรอบชิงชนะเลิศหัวหน้าทีมและผู้บัญชาการได้รับบาดเจ็บเห็นได้ชัดว่าอินซือเจยอไม่สามารถลงสนามได้แม้จะรีบกลับมาจากโรงพยาบาลทันเวลาเขาก็ไม่สามารถทนเห็นเพื่อนร่วมทีมที่บาดเจ็บลงแข่งได้ สวี่เสาชิวสูดหายใจเข้าลึกๆเงยหน้ามองท้องฟ้าที่มืดครึ้มดวงตาเต็มไปด้วยความสับสน นี่คือโชคชะตาเหรอ AVG ปีนี้จะไปได้แค่นี้เหรอ เขารู้สึกถึงสัมผัสที่อบอุ่นบนบ่าอินซือเจยียอใช้มือข้างที่ไม่บาดเจ็บกดบ่าเขาเบาๆ3 ชั่วโมงก่อนเริ่มการแข่งสามารถเปลี่ยนรายชื่อผู้เล่นในวันนั้นได้เจอรี่ยังอยู่ในรายชื่อผู้เล่นหลักรีบดำเนินการเลย สวี่เสาชิวได้สติเข้าใจความหมายของเขาแต่ก็พูดไม่ออก ที่ผ่านมา AVG เป็นทีมที่มีซอฟเป็นแกนหลักยิ่งกว่านั้นเขายังเป็นตำแหน่งผู้บัญชาการที่สำคัญที่สุดการเปลี่ยนผู้บัญชาการกระทันหันจะสามารถทำหน้าที่ได้หรือไม่ยังไม่นับผู้เล่นจะปรับตัวเข้ากับสไตล์ของผู้บัญชาการคนใหม่ได้ไหม เจอรี่ไม่มีประสบการณ์ในการแข่งใหญ่จะปรับตัวเข้ากับรอบชิงชนะเลิศได้ไหม สวี่เสาชิวยิ่งคิดก็ยิ่งสิ้นหวังคิ้วขมวดเข้าหากันจนแทบจะหนีบแมลงวันได้เหงื่อซึมออกมาที่หน้าผาก ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกว่ามือที่บ่าออกแรงเบาๆ อินซือเจยียอมองตาเขาแล้วปลอบคุณต้องเชื่อมั่นในพวกเขา ต้าสู้ที่ยืนอยู่ข้างๆเสริมใช่ครับที่ชิวอย่าดูถูกพวกเรานะเจอรี่ก็เล่นทีมกับพวกเราบ่อยๆจะเอาชนะในรอบชิงให้ได้แน่นอน นี่ลี่เหลือบมองเขาท่าทางที่เหมือนพวกเราไม่มีหัวหน้าทีมแล้วจะพังไปหมดเลยรีบพาหัวหน้าทีมไปโรงพยาบาลให้พักฟื้นดีๆพวกเราจะชนะให้ได้ จี้เหวยเช็ดน้ำตาแล้วพูดอย่างผ่อนคลายพี่ชิวไม่เป็นไรครับโชคดีที่ตอนนั้นคุณใส่ชื่อผมกับเจอรี่ในรายชื่อหลักไม่อย่างนั้นตอนนี้พวกเราคงต้องลงแข่งแค่3คนแล้ว ลีกอาชีพ PUBG อนุญาตให้เปลี่ยนตัวผู้เล่นได้แต่รายชื่อผู้เล่นทั้งหมดที่อาจลงสนามจะต้องถูกส่งให้ทางลีกรับทราบและเปิดเผยก่อนเริ่มฤดูกาลปกติ สวี่เสาชิวถูกประโยคนี้ทำให้หัวเราะตอนที่ส่งรายชื่อไปใครจะรู้ว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น พูดจบเขาก็หันไปดึงโค้ชผู้ช่วยมาสั่งผมจะพาซอบไปโรงพยาบาลก่อนคุณไปหาทางลีกเพื่อชี้แจงสถานการณ์และขอเปลี่ยนรายชื่อผู้เล่นเหล่าหมากับทีม2จะมาถึงในอีกสักครู่คุณโทรไปบอกเหล่าหมาด้วยให้เจอรี่เตรียมตัวเตรียมใจไว้ แล้วก็แจ้งฝ่ายกฎหมายให้เตรียมทำงานล่วงเวลาวันนี้ผมจะฟ้องให้ถึงที่สุด โค้ชผู้ช่วยพยักหน้าหันหลังกลับไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่เพื่อไปหาผู้จัดการลีก ใครแจ้งตำรวจรถตำรวจมาถึงทันเวลาตำรวจสองนายลงจากรถเดินเข้ามาในกลุ่มคนเพื่อสอบถาม สวี่เสาชิวคว้าโทรศัพท์ของต้าสู้ผมเอง มีคนถือมีดทำร้ายคนกลางถนนกล้องวงจรปิดหน้าสนามแข่งน่าจะถ่ายไว้ได้หมดแล้วเราเรียกรถพยาบาลแล้วผู้เล่นบาดเจ็บที่มือต้องไปโรงพยาบาลทันที ตำรวจที่อาวุโสกว่าสังเกตเห็นบาดแผลของอินซือเจยียอที่ยังมีเลือดซึมอยู่ก็เข้าใจ แล้วครับเราจะประสานงานกับ120ให้พาผู้บาดเจ็บไปโรงพยาบาลก่อนเจ้าหน้าที่อีกนายจะติดตามไปบันทึกข้อมูลตลอดเวลาถึงเวลานั้นคงต้องขอความร่วมมือจากคุณ มีเจ้าหน้าที่ของสนามไหมครับเขาหันไปมองคนอื่นๆอยู่ตรงนี้ครับเจ้าหน้าที่คนหนึ่งยกมือขึ้น รบกวนพาผมไปดูกล้องวงจรปิดที่เกิดเหตุหน่อย ได้ครับเชิญทางนี้ เจ้าหน้าที่เดินไปสองก้าวแล้วหันกลับมาบอกสวี่เสาชิวผมยืนปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงประตูพอดีไม่เห็นมอเตอร์ไซค์ต้องสงสัยเลยเขาอาจจะขับตามพวกคุณมาที่สนามถ้ารถมีกล้องติดรถก็ลองเปิดดูว่าถ่ายไว้ได้ไหม รถพยาบาลรีบมาถึงพร้อมกับเสียงไซเรนตอนที่ต้าสู้โทรศัพท์เขากังวลเกินไปจนอธิบายสถานการณ์เกินจริงไปหน่อยเจ้าหน้าที่จึงนำเปลสนามลงจากรถแต่เมื่อเห็นผู้บาดเจ็บแค่ยืนพิงรถตู้ด้วยใบหน้าซีดเผือดก็เลยเก็บเปลกลับไปอย่างเงียบๆแล้วนำกล่องเครื่องมือแพทย์ออกมาเพื่อห้ามเลือดฉุกเฉิน สวี่เสาชิวประคองแขนของอินซือเจยียออย่างระมัดระวังเหมือนกำลังดูแลพระพุทธรูปหยกองค์หนึ่ง ไปเถอะไปเถอะถ้าช้าไปอีกวินาทีคนต่อไปที่จะต้องขึ้นรถพยาบาลคงเป็นฉันแล้ว ไม่รุนแรงขนาดนั้นหรอกอินซือเจยียอหันไปพูดกับเจ้าหน้าที่พยาบาลที่กำลังทำแผลขอโทษนะครับที่จริงบาดแผลไม่ได้หนักขนาดต้องเรียกรถพยาบาลแต่เมื่อกี้สถานการณ์ฉุกเฉินเลยต้องโทรไป พยาบาลข้างๆกำลังโรยผงห้ามเลือดบนบาดแผลเงยหน้ามองอินซือเจยอ ไม่เป็นไรถ้านักกีฬาอีสปอร์ตบาดเจ็บที่มือก็ต้องรีบหน่อยวันนี้ทรัพยากรฉุกเฉินของโรงพยาบาลยังเหลือเฟือไม่ได้ทำให้เสียเวลาอะไร สวี่เสาชิวยังคงกังวลพึมพำไม่รู้ว่าบาดแผลมีดจะหายเร็วแค่ไหนเอ๊ะรถคันนี้มาจากโรงพยาบาลประชาชนนี่นาผมต้องโทรให้สวี่ซิงเฉินช่วยหาผู้เชี่ยวชาญมาดูหน่อยแล้ว คุณรู้จักหมอสวี่เหรอคะวันนี้เขาเข้าเวรพอดี จี้เหวยยืนมองพวกเขาทำแผลด้วยความกังวลไม่กล้าเข้าไปใกล้จนกระทั่งสายตาของอินซือเจยอมองมาที่เขา สายตานั้นเหมือนกำลังบอกว่ามานี่ เด็กหนุ่มเช็ดน้ำมูกอย่างว่าง่ายเดินไปข้างหน้าอินซือเจยอเห็นพยาบาลใช้ผ้าก๊อซปลอดเชื้อกดลงบนบาดแผลที่น่าตกใจ บาดแผลยาวเกือบ10 เซนติเมตรในที่สุดก็หยุดเลือดไหลเจ็บไหม อินซือเจยอก้มลงมองปลายจมูกที่ยังคงมีสีชมพูของเด็กหนุ่มแต่คำพูดที่ออกมากลับไม่ได้ตอบคำถามของเขา จี้เหวยฟังฉันนะ ตำแหน่งผู้บัญชาการในรอบชิงชนะเลิศยกให้นายนายเล่นตามความคิดของนายเลยเจอรี่เก่งเรื่องสไนเปอร์ซุ่มยิงให้เขาเป็นผู้เล่นหมายเลข4จี้เหวยรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยแต่ผมนายเป็น free role ถ้าจำเป็นนายกับมิลี่เข้าปะทะพร้อมกัน Free role คือบทบาทที่ยืดหยุ่นที่สุดในทีม PUBG ไม่ใช่แค่ผู้บุกทะลวงอย่างเดียวและไม่ใช่แค่สไนเปอร์อย่างเดียวแต่เป็นบทบาทที่ครอบคลุมภารกิจสำคัญต่างๆเช่นการเชื่อมโยงสนามรบการรวบรวมข้อมูลการล่อด้านข้าง ตอนนี้ free role ของ AVG คือต้าสู้แต่การผสมผสานผู้เล่นแบบ2 free role หรือแม้แต่4 free role ก็เคยมีตัวอย่างในการแข่งขันอาชีพมาแล้ว อินซือเจยอก้มลงมองคนที่อยู่ตรงหน้าสายตาของเขาเข้มข้นเหมือนหมอกเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นความหวังและสิ่งอื่นๆอีกบางอย่าง จี้เหวยยืนนิ่งอยู่กับที่คำถามที่อยากถามติดอยู่ในลำคอ คุณรู้ได้อย่างไรว่าผมทำได้แน่นอน เขาไม่ได้ถามอาการบาดเจ็บของอินซือเจยอรอช้าไม่ได้สายตาที่ร้อนรนของสวี่เสาชิวแทบจะจุดไฟเผาคนทั้งคู่เจ้าหน้าที่พยาบาลทำแผลเสร็จแล้วกำลังเก็บของเพื่อกลับรถพยาบาล จี้เหวยยืนอยู่ใต้ท้องฟ้าที่ต่ำลงมามองบาดแผลของอินซือเจยอที่พันด้วยผ้าพันแผล ครั้งหนึ่งเป้าหมายของเขาในการเข้าร่วมทีมคือการเป็นกำลังสนับสนุนที่แข็งแกร่งที่สุดให้กับคนที่อยู่ตรงหน้าแต่ในรอบชิงชนะเลิศนี้เขาต้องเผชิญหน้าคนเดียว ครู่หนึ่งดวงตาที่เคยสับสนของเด็กหนุ่มก็เริ่มแน่วแน่ เขามองลึกเข้าไปในดวงตาที่ลึกลับของอินซือเจยอ การจ้องมองข้ามผ่าน3 ปี ในตอนนี้จี้เหวยไม่ใช่สตรีมเมอร์สไตล์แอบเอาตัวรอดและไม่ใช่ผู้เล่นฝึกหัดที่ถูกดันขึ้นมาเป็นตัวจริงอย่างกระทันหัน เขาถูกหักปีกถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักซ่อนความสามารถไว้ทำสิ่งสำคัญในชีวิตหายไปแล้วเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด เขาไม่เคยหยุดฝึกซ้อมแม้แต่วินาทีเดียวในช่วง3 ปีที่ผ่านมา และไม่เคยละทิ้งอาวุธในมือแม้แต่วินาทีเดียว เขาคือ Unique และเขาก็คือ WEI